ครับสวัสดีครับเข้ามาสู่ช่องโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซีและช่องโหราศาสตร์ไทยพาไปเที่ยว เดี๋ยววันนี้ก็เป็นวันที่ 21 เดือนกรกฎาคม ซึ่งเป็นวันพระ แรม8ค่ำ เดือน8วันนี้ก็เป็นวันพระ แรม8ค่ำ ผมก็พามาร่วมกิจกรรม ที่วัดถ้ำสติ วันนี้ ซึ่งเป็นวันพระเราก็มา สวดมนต์ ทำวัด ปฏิบัติธรรมที่วัดถ้ำสติ แต่วันนี้ก็ เราก็มา ทำบุญด้วยการสร้างวิหารทานก่อน ที่มีการ ไปศาลาสวดมนต์เพราะว่า ทางกิจกรรมของวัดถ้ำสติของเราก็คือวัน ปกติวันธรรมดาหรือว่าวันพระก็จะมีการสวดมนต์ภาวนา หรือการฝึกกรรมฐาน กับการที่เราต้องมา วิปัสสนากรรมฐาน แต่วันนี้เราก็ ทำงาน สร้างวิหารทาน นี่คือภาพบรรยากาศกับ งานเราทำบุญด้วยการสร้างทุนด้วยการสร้างวิหารทาน แต่วันนี้พระเดชพระคุณพระอาจารย์สอนท่านก็บอกว่าการทำงาน หรือการสร้างวิหารทานเนี่ยก็เป็นการฝึกกรรมฐาน หรือเป็นการ จำวัด หรือเป็นการทำวัดเย็น เช่นกันเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เรา อาจจะไม่ได้เข้าไปในศาลา แต่เราก็มาปฏิบัติธรรม หรือกรรมฐานบนลานโบสถ์ วันนี้ถ้าไม่มีสวดมนต์ก็ทำงานนะ ทำงาน ฮะ ทำหมด ช่วยทางพระอาจารย์ท่านลุยงาน วันนี้ก็มาช่วยทาง พระอาจารย์ท่าน สร้างโบสถ์ มาประกอบแบบนั่งร้านกับการทำงาน ซึ่งเป็นการฝึกกรรมฐาน เพราะว่าพระ วัดป่าพุทธารามวัดท่านก็ เจริญกรรมฐานด้วยการทำงาน นี่คือการ ปฏิบัติธรรมของวัดถ้ำสติผมก็พามาให้ดูให้รู้ว่า พระที่นี่ก็คือเป็นพระสายปฏิบัติและพัฒนา คือพระ ครูบาอาจารย์ที่วัดป่าพุทธารามเนี่ย ท่านก็จะพูดน้อยท่านไม่ค่อยท่านจะไม่ค่อยพูด ท่านก็จะทำงานก็เป็นการฝึกกรรมฐานบางท่านก็มาทำงาน ที่ลานโบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธารามก็อาจจะ ไม่ค่อยเห็นกับทางพระ ทางวัดป่าพุทธาราม มีการพูด ท่านเป็นการฝึกการเจริญกรรมฐาน เป็นการฝึกปฏิบัติ กิจวัตร ให้เราดู เราก็มาศึกษาเราก็มารู้ จะได้รู้ได้เห็นเป็นทางธรรม นี่คือกิจกรรมของวัดถ้ำสติผมมาทำงานสร้างโบสถ์สร้างวิหารทานที่เนี่ยผมก็คอย ศึกษาเรียนรู้กับพระครูบาอาจารย์ ทุกรูป เพราะพระท่านก็ จะไม่ค่อยพูด เพราะว่าการพูดน้อยคือเป็นการฝึก เจริญกรรมฐานเป็นการทำงานหรือการฝึกกรรมฐานการปฏิบัติ กิจวัตรให้เราดูเราจะได้รู้ว่าพระสายปฏิบัติท่านก็จะเป็น พระที่พูดน้อย วันนี้ก็เราก็มา ร่วมบุญด้วยการสร้างวิหารทานบนลานโบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธาราม ช่วงนี้ก็เป็นการประกอบแบบนั่งร้านจัดเตรียม หล่อคานเทคอเสา โบสถ์เราก็ยังมีการสร้างไม่หยุดนี่คือโบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธาราม ผมก็จะมาบอกบุญท่านใดสนใจที่อยากจะมาร่วม บุญร่วมกิจกรรมที่วัดถ้ำสติหรือมาฝึก การวิปัสสนาหรือฝึกกรรมฐาน ที่ลานโบสถ์ก็มาได้ เพราะว่าโบสถ์เราวัดเราก็มีการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันก็คือ วันพระก็จะมีการสวดมนต์ทำวัดเย็นสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรหรือท่านใดที่อยากจะออกกำลัง กายหรือว่าการฝึกกรรมฐานบนลานโบสถ์ก็มาทำงานได้เพราะว่าเราจะแยกเป็นสองส่วน ท่านบางท่านก็อยากจะไปฝึก วิปัสสนาเจริญกรรมฐานหรือนั่งกรรมฐานสวดมนต์ทำวัดเย็น สวดมนต์ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรก็คือ ก็จะมีการสวดที่ศาลาไม้ตาล บนศาลาที่นั่นก็จะมี แม่ชีหรือ ผู้ ที่มีอายุมาก ไม่อยากมาทำงานก็จะไปสวดมนต์เจริญกรรมฐานที่ศาลาไม้ตาล แต่สำหรับท่านใดที่อยากจะมา ทำงาน เป็นการฝึกกรรมฐาน ก็มาที่นี่ก็คือช่วยทางพระครูบาอาจารย์ท่านสร้าง โบสถ์สร้างวิหาร เพราะว่าช่วงนี้ก็มีการประกอบแบบนั่งร้านเตรียมคานคอเสานี่คือ บรรยากาศของโบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธารามเราวันนี้ผมก็มาพามาดูเพื่อจะได้รู้ว่า วัดป่าพุทธารามเรามีกิจกรรมให้ทำไม่หยุด นี่คือโบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธารามแต่วันนี้ผมก็มาช่วยทำงาน คือเป็นการเจริญกรรมฐาน เป็นสิ่งเดียวกันเพราะฉะนั้น ท่านใดที่อยากจะมา ร่วมกิจกรรมวัดถ้ำสติก็มา เพราะว่าที่นี่ก็เราก็จะมีการทำงานกับ ฝึกเจริญกรรมฐานการทำงานก็เป็นการฝึกกรรมฐานเพราะว่าพระที่นี่ แม้แต่แม่ชีก็มีการฝึกกรรมฐาน ฝึกการวิปัสสนาปิดวาจามาทุก คนผ่านอุปสรรคหรือผ่านการ วิปัสสนามา ทุกองค์เพราะพระที่นี่ท่านก็อาจจะพูดน้อยไม่ค่อยพูด เพราะว่าท่านทำงานท่านก็เป็นการ เจริญกรรมฐาน เป็นการภาวนา ท่านใดที่มาเห็นพระ วัดป่าพุทธาราม ที่ทำงาน บนลานโบสถ์เนี่ยก็จะเห็นว่าท่านเป็นพระที่ไม่ค่อยพูดอย่างพระอาจารย์สอน ผมก็บอกว่าก่อนท่านก็เป็นพระ เถระอีกองค์หนึ่งซึ่งท่านก็จะทำงาน เป็นการฝึกกรรมฐานให้ลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่มาศึกษาธรรมเพื่อจะนำไปใช้ ท่านใดที่อยากศึกษาอยากรู้ว่าพระที่นี่ เป็นการฝึก ปฏิบัติและ พัฒนาเนี่ยท่านก็จะเจริญภาวนาฝึกกรรมฐานฝึกสมาธิ ทำงานท่านก็จะไม่ค่อยพูดเพราะว่าการพูดน้อย ก็เป็นการรักษาศีลอีกอย่างหนึ่งซึ่งพระที่นี่ท่านจะเคร่งครัดในการพูดน้อยแต่ท่านก็จะ ทำงานเจริญกรรมฐานให้ดู ศิษย์ที่อยากจะรู้ก็คอยดูคอยสังเกตดูก็แล้วกันเพราะฉะนั้น ท่านใดที่จะมาทำบุญร่วมทุนด้วยการสร้างวิหารทานกับบท มหาอุดของวัดป่าพุทธารามเราเนี่ยก็คือบรรยากาศ วันนี้ก็เป็นวันพระ แรม8ค่ำ ผมก็ที่วัดถ้ำสติเราก็มีการ สวดมนต์ ภาวนาหรือเจริญกรรมฐาน หรือเป็นการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เพราะว่าทุกวันพระก็จะมีการสวดมนต์ ทำวัดเย็น6 โมงเป็นต้นไปท่านใดที่สนใจอยากจะมาร่วมกิจกรรม วัดถ้ำสติก็มาหรือจะมาเข้าวัดปฏิบัติธรรมมาถือศีลก็จะ มาที่นี่ได้หรือจะมาช่วย ฝึกออกกำลังกายกับการทำงาน ที่ลานโบสถ์ก็ดีเพราะว่าที่นี่ก็จะมีกิจกรรมให้ทำอยู่ตลอด เพราะการทำงานสร้างโบสถ์สร้างวิหารทาน ก็เป็นการฝึกกรรมฐานไปในตัวเพราะว่าวันนี้ก็ผมเองก็มาช่วยทาง พระวัดป่าพุทธารามหรือทางครูบาอาจารย์ที่นี่ก็วันนี้ก็อยู่ที่ลานโบสถ์ไม่ได้เข้าไปนั่งกรรมฐานหรือไปสวดมนต์ในศาลา เพราะว่าการสวดมนต์กับการ ทำงานก็เป็นการ กรรมฐานหรือเป็น จำ
ไปอย่างนี้มันก็หล่นเลยอ่ะ
กิจวัตรประจำวันเหมือนกัน เพราะวันนี้ก็เป็นการปฏิบัติ เป็นการทำวัดเย็นก็คือ
ก็ลุงก็เคยบอกอยู่ไม่เหลือเสาประมาณต้นสองสามต้นนี้ระวัง
ทำงานบนลานโบสถ์เนี่ยพระครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าให้ ทำงานก็คือเป็นการ
ก็ไม่ได้เป็นไรลุง
โอ้โห
ทำวัด
ตาแดงเลยไม่เป็นไรนะเดินมา
ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้น
เห็นหลายคน
ตาแดง
ท่านใดที่อยากจะมา
แล้วลุงบอกว่าถ้ามาอยู่จุดนี้ให้ระวังเนี่ยจุดเสาสองสามต้นเนี่ย
จำวัดปฏิบัติธรรมที่วัดถ้ำสติก็มา นี่คือภาพบรรยากาศบนลานโบสถ์เรา
เห็นเปล่าตาชัยอะ ตาเขายังโดนเลยอะ
ลานโบสถ์เราก็คือการทำงานเป็นการเจริญกรรมฐาน เป็นการฝึกภาวนาฝึกสติ
ตอนนั้นลุงบอกเตือนไว้ คือถ้ามาปฏิบัติงานช่วงนี้ต้องระวังต้องมีสมาธิต้องมีสติ
เพราะว่าพระที่นี่ก็เป็นพระที่ สายปฏิบัติและพัฒนา
ตรงนี้เสาอาถรรพ์
เช้า กิจของสงฆ์คงไม่ขาด เช้าก็บิณฑบาตกลางวันก็ทำงาน การทำงานกับการฝึกกรรมฐานก็เป็นสิ่งเดียวกัน เพราะฉะนั้น
ระวัง
ท่านใดที่สนใจอยากมาร่วมบุญสร้าง
ให้ดีๆกันแล้วกัน
ใครโดนเลย
ทุนกับ ทางวัดป่าพุทธารามก็มาได้
โอ้โหตาแดง
เพราะว่าวันธรรมดาก็
ข่าวอะไรข่าวอะไร
ไม่มีใครมาก็จะมีแต่พระเถรเณรชี
ร้องไห้เลยดิ
หรือลูกศิษย์ลูกหา ผู้ที่อยู่อย่างเช่นอาจารย์หนู
ร้อง
หรือพี่ศักดิ์ซึ่งเป็น
แล้วเอาไม่อยู่เลย
ศิษย์รักเป็นช่างใหญ่
ไอหัวเราะเนี่ยคือเขิน
ช่างหลักอยู่ประจำ นำพาให้เราสร้างโบสถ์เนี่ย
ไอที่เจ็บก็เจ็บ
ก็คือมีพี่ศักดิ์นี่แหละก็คือเป็นท่านก็เป็นอีกผู้หนึ่งซึ่งเป็นผู้ที่
ไอเสียเป็นคนเสียของ
คอยวางแผนงานหรือคอย จัดการกับงานสร้างโบสถ์สร้างวิหารทานก็จะมีครูบาอาจารย์พระอาจารย์สอนชัยซึ่งเป็น ช่างใหญ่อีกผู้หนึ่งซึ่งท่านก็เป็นผู้ที่ เป็นพระที่มี ความ เคร่งครัดปฏิบัติ เพราะพระสอนอาจารย์สอนชัยท่านก็เป็นพระเจ้าวาดรองเจ้าวาดและพระ เลขาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ทำไมพระอาจารย์ดำรงหมั่นไส้เนนะ
ท่านก็จะอยู่ที่นี่อยู่ที่ลานโบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธารามท่านเป็นพระที่ มุ่งมั่นจริงจังขยัน เพราะว่าท่านที่เป็นพระที่มีสติมีสมาธิค่อนข้างจะแน่วแน่ เหนียวแน่นเพราะฉะนั้นท่านใดที่จะมาศึกษามารู้ว่าพระครูบาอาจารย์ ที่ท่านฝึกกรรมฐานโบราณโบสถ์เนี่ยท่านปฏิบัติ ยังไงก็เข้ามาศึกษาได้เพราะว่าพระที่นี่ท่านก็จะไม่ค่อยพูดทั้งพระเถรเณรชีนี่อาจจะพูดน้อยเพราะ ไม่ค่อยพูดเพราะว่าการทำงานก็คือการฝึกกรรมฐาน ฝึก ปิดวาจาหรือฝึกภาวนาฝึกสมาธิฝึกสติ การทำงานที่ลานโบสถ์เนี่ยทำงานที่สูงก็เป็นสิ่งที่จูงใจให้ระมัดระวัง เพราะฉะนั้น ท่านใดที่จะมาทำงานมาช่วยทำงานสร้างวิหารทานก็มาได้ตอนนี้คือผมก็ให้ดูบรรยากาศวันนี้ก็เป็นวันที่ 21 เดือนกรกฎาคม ซึ่งเป็น วันพระแรม8ค่ำผมก็นำมาให้ดู ให้รู้ว่าโบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธารามเราก็ยังมีการสร้างไม่หยุด นี่คือโบสถ์มหาอุด ของวัดป่าพุทธารามเราวัดถ้ำสติเรานี่ก็คือพระประธาน ที่เราสร้างไว้ที่ลานโบสถ์ วันนี้ก็ให้มาดูบรรยากาศดู เหตุการณ์ปัจจุบันเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ วันนี้ก็เป็นวันที่ 21 เดือนกรกฎาคม แรม8ค่ำ เราก็นำมาให้ดูเพื่อจะได้รู้ว่า โบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธารามเราตอนนี้ก็ยังมีการสร้างไม่หยุดนี่คือโบสถ์มหาอุดตอนนี้คือเป็นการประกอบแบบ นั่งร้านเตรียมเทคานด้าน คอเสาหน้าโบสถ์เราก็จะค่อยๆขยับ การสร้างการ ประกอบแบบนั่งร้านเพราะ ช่วงนี้ก็คือ เราก็แบบเราก็มีน้อยก็ค่อยๆทำไปท่านใดสนใจที่อยากจะมาร่วมบุญสร้างทุนกับสร้างวิหารทานก็มา นี่คือภาพบรรยากาศ ประกอบแบบนั่งร้านกับงานเตรียมเทคานคอเสา เพราะว่า เราก็มาบอกบุญ การทำงานกับการเจริญกรรมฐานก็เป็นสิ่งเดียวกันเพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจอยากจะมาร่วมบุญสร้างทุนด้วยการสร้างวิหารทาน มาฝึกกรรมฐานเจริญกรรมฐานฝึกภาวนา ที่วัดป่าพุทธารามก็มาเพราะว่ากิจกรรมของวัดถ้ำสติเนี่ยทำงานที่ลานโบสถ์นี่ก็เป็นการเจริญกรรมฐานหรือจะไปสวดมนต์ ทำวัดเย็น หรือเป็นสวดมนต์ภาวนาที่ศาลาไม้ตาลก็มาได้เพราะว่ากิจกรรมของวัดถ้ำสติมีให้ทำกิจกรรมของสงฆ์คงไม่ขาดนะนี่คือภาพบรรยากาศของวัดป่าพุทธารามเรา <coughs> เพราะว่า เราทำงานที่นี่ก็ <coughs> จะมีพระเถรเณรชี ลูกศิษย์ลูกหาที่มาทำประจำเพราะฉะนั้นผมก็นำมาให้ดูให้รู้ว่า โบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธารามเราก็มีการสร้างอยู่ไม่หยุดนี่คือโบสถ์มหาอุด ของวัดป่าพุทธารามการทำงานก็เป็นการฝึกเจริญกรรมฐานเป็นสิ่งเดียวกันเพราะว่า พระครูบาอาจารย์ที่นี่ท่านก็จะทำงานเจริญกรรมฐานให้เราดูให้เรารู้ให้เราศึกษาเพราะฉะนั้นถึงเวลาทำงานท่านอาจจะพูดน้อยแต่ก็ไม่ค่อยว่ามีปัญหาเพราะว่า พระที่นี่ท่านจะพูดน้อย ท่านก็จะปฏิบัติ เจริญกรรมฐานให้เราดูให้เรารู้ให้เราศึกษาด้วยตัวเราเองเพราะว่าการที่ท่านจะมาคอย พูดคอยสอนหรือคอยเทศนาให้เรา มาเนี่ยจะไม่ค่อยมีเวลา ส่วนว่าพระที่นี่ก็คือการปฏิบัติ ปฏิบัติ ให้เราดูให้เรารู้ว่าพระ สายปฏิบัติและพัฒนาเนี่ย ท่านทำ กิจวัตรประจำวันของท่านจะเป็นอย่างนี้เพราะว่าฉะนั้นท่านใดที่มา ทำงานที่วัดป่าพุทธารามก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมพระที่นี่ไม่ค่อยพูดเพราะว่าพระที่นี่ท่านอาจจะพูดน้อย ไม่ค่อยพูดเพราะว่าการ พูดน้อยหรือเป็นการฝึกภาวนาหรือฝึกเจริญกรรมฐานเนี่ยกับการทำงานก็เป็นสิ่งเดียวกันเพราะฉะนั้นท่านใดที่จะมาศึกษามารู้ว่าพระที่นี่ ซึ่งเป็นพระ สายปฏิบัติและพัฒนาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือภาพบรรยากาศการสร้างโบสถ์สร้างวิหารทาน ของโบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธารามเรา วันนี้เราก็มาให้ดูเพื่อจะได้รู้ว่า โบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธารามเรายังมีการสร้างอยู่ไม่หยุดนี่คือโบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธารามหรือท่านใดที่สนใจอยากจะมาร่วมบุญสร้างทุนด้วยการสร้างวิหารทานด้วยการออกแรงก็มา ผมก็ขอบอกบุญ ให้ดูบรรยากาศของวันที่ 21 เดือน กรกฎาคมผมก็มาให้ชม ภาพเหตุการณ์กับการสร้างวิหารทานของเราตอนนี้โบสถ์เราก็ยังสร้างอยู่ไม่หยุดช่วงนี้ก็มีการประกอบแบบนั่งร้านเตรียมเทคานคอเสา นี่คือโบสถ์เราของโบสถ์มหาอุดท่านใดที่สนใจอยากจะมาร่วมบุญ สร้างทุนด้วยการออกแรงก็มาได้นี่คือภาพบรรยากาศ หรืออยากจะมาร่วมกิจกรรมของวัดถ้ำสติก็มาเพราะว่าที่นี่ก็คือเป็นการทำงานเพื่อคือการเจริญกรรมฐานหรือการภาวนาการฝึกสติฝึกสมาธิ ที่ ใช้งานเราเนี่ยเพราะว่าทำงานบนที่สูงนั่นก็คือต้องมีสติต้องมีสมาธิ ต่อด้วยภูมิจิตภูมิธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านนำให้ลูกศิษย์ลูกหามาศึกษามาฝึกปฏิบัติ จำวัดปฏิบัติธรรมที่วัดถ้ำสติเนี่ยหรือจะไปสวดมนต์ทำวัดเย็น ก็มาได้เพราะว่าที่นี่ก็มีกิจกรรมการสวดมนต์ไม่ให้ขาด กิจของสงฆ์คงไม่ขาดเช้าบิณฑบาตกลางวันก็ทำงานนี่คือเป็น ฝึกกรรมฐานของโบสถ์มหาอุดของวัดพระวัดป่าพุทธารามเรา เพราะพระที่นี่ก็เป็นพระสายปฏิบัติและพัฒนา บางทีท่านมาท่านก็อาจจะสงสัยว่าทำไมพระที่นี่ท่านไม่ค่อยพูด พูดน้อยแต่ก็ค่อยทำงานให้ดูเพื่อเราจะได้รู้และให้เราศึกษาเพราะว่าพระครูบาอาจารย์ที่นี่ท่านก็จะพูดน้อยแม้รวมทั้งแม่ชี ที่นี่ก็พูดน้อยเพราะ ทั้งพระทั้งแม่ชีเคยผ่าน การปิดวาจามา ทุกองค์เนี่ยคือ กิจกรรมของวัดถ้ำสติเพราะที่นี่คือจะฝึกให้พูดน้อย การพูดน้อยหรือพูด ไม่ การพูดน้อยที่เป็นสิ่งที่ดีเพราะเป็นการต้อง มี การสำรวม เพราะว่าที่นี่พระที่นี่ทั้งแม่ชีก็ที่นี่ก็อาจจะพูดน้อย คุยแต่สิ่งที่จำเป็นหรือทำให้เห็นสิ่งที่จะเป็นไปนี่คือ พระวัดป่าพุทธาราม วัดถ้ำสติของเราที่พระวัดเราเป็นพระสายปฏิบัติ และพัฒนา เช้าจิตของสงฆ์คงไม่ขาดเช้าบิณฑบาตกลางวันก็ทำงานเพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจอยากจะมาร่วมบุญมาสร้างคืนด้วยการสร้างวิหารทานก็มาพอช่วงนี้ก็มีการประกอบแบบนั่งร้านคานคอเสาโบสถ์เราก็มีการสร้างไม่หยุดนี่คือโบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธารามก็ขอเชิญมาร่วมบุญด้วยกันนะครับ ครับสวัสดีครับสร้างวิหารทานเสร็จเราก็ต้องมากราบ ขอพร พระประธานบนลานโบสถ์เรา นี่คือการสร้างโบสถ์งานสร้างวิหารทาน
พอว่า
มารับส่วนบุญกันนะจ๊ะ
ร้านในยาวนู่นน่ะข้างหน้านี่ก็เอาหมด
นานๆลูกจะได้มาทีหนึ่ง แม่ผมหอมแม่อะไรก็ตามแต่เราแต่เทวเทวดา นางไม้ มารับผลบุญกันนะจ๊ะพระโชคลาภการเงินการงาน
ไม่พอ
งานโชคดีการเชียร์จงเจริญรุ่งเรืองจะได้ลูกค้าเยอะๆลูกน้องดีๆ ลูกก็จะได้ มาช่วยสร้างวัด สร้างโบสถ์จนกว่าจะเน้น ดูดิ10 วันรอบผ่านไป เพราะผมมันอยู่ ไม่น่ารักเลยอะ
เอาเนี่ยครับ
นั่นแหละ
ไปแล้ว
ไปแล้วสองพันเอาแล้ว
บันไดยาว ตรงบันได
ใครอยู่นู่นน่ะพ่อเต้ยเหรอ อาจารย์เต้ย โอ้ ไม่โกสิ โอ้โห
กราบลาพระอาจารย์ครูบาอาจารย์ก่อน
คนเฮ้ย
ว่างๆแล้วจะได้มาช่วย
สาธุอนุโมทนาบุญด้วย
ครับกราบลาพระอาจารย์ครับ
ถ้าเราไม่ต้องปลูกอะไรใช่ไหม
พี่ศักดิ์สวัสดีแล้วครับ
มันจะตั้งยากไหม
สวัสดีครับ
ถ้าตั้งแนวยาวอ่ะ
ไปละ
เอาลงไปส่งบ้าน
เอาไปที่มาแล้ว
ไม่เอา ไม่บอกไม่ต้องมาแล้ว มันก็ได้ตัวเดียวอ่ะ
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
นี่คืองานสร้างโบสถ์สร้างวิหารทานเราหลังจากนั้นเราก็มีการ กราบลาพระประธาน บนลานโบสถ์เราก็มา นี่คืองานสร้างโบสถ์สร้างวิหาร พระประธานโบราณโบสถ์นี่คือภาพบรรยากาศ นี่สามเณรโชกุลทำบุญด้วยการสร้างวิหารทาน ดื้อหมดแรง เนี่ยกับตำแหน่ง เป็นช่างโบสถ์ ไปอาบน้ำเข้าจำวัด ปฏิบัติธรรม พรุ่งนี้เช้า ตื่นสวดมนต์กี่โมง ตื่นสวดมนต์บ่า
ตีสี่ครึ่ง
ฮะ
ตีสี่ครึ่ง
ตื่นตี 4:30
ครับ
สวดมนต์ทำวัดเช้า ก็ไปต่อที่ บิณฑบาตใช่ไหม นี่คือจิตกรรมวัดถ้ำสติเรา